ในขณะเดียวกันค่ะ มันมีผลพวงนะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่คนเห็นแล้วก็หัวร้อน ดิฉันเห็นครั้งแรกนี่ดิฉันก็หัวร้อนเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสสท่านหนึ่งของพรรคประชาชนนะคะ ก็คือสสนกรชาลีพันธ์ค่ะ เป็นสสมุกดาหารนะคะ ปัญหาของเขาคืออะไรคะ เขาไปกดหัวเราะ เคยเห็นในไออีโมจิใช่ไหมเนี่ยไปกดหัวเราะใช่ไหมคะ ตรงข้างๆเขาเนี่ยโอ้ยดิฉันเห็นว่าเฮ้ยอารมณ์คุณ คุณไบโพล่าหรือเปล่าคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เลยแบบมีคนแคปภาพเนี้ย แล้วก็เอามาแบบแชร์ว่อนอินเทอร์เน็ตเลย ปรากฏว่าเจ้าตัวว่าไงอะเทียบเปรียบเทียบดู เจ้าตัวเนี่ยออกมาแก้นะคะ แก้ตัว บอกว่าที่เป็นแบบเนี้ยนะ ที่เห็นว่าเป็นรูปหัวเราะเนี่ย จริงๆแล้วกดผิดค่ะ ต้องการจะกดภาพห่วงใย แต่ปรากฏว่ามันอยู่ใกล้กันมันเลยไปกดผิด ไปกดไอ้ห่วงใยไปนะ สสนกรชารีพันธ์นะคะ สสมุกดาหารพรรคประชาชน ก็โพสต์ข้อความนะคะ แก้ไขในเรื่องที่ผิดพลาดไปเนี่ยบอกว่ากราบขอโทษญาติผู้สูญเสีย เนื่องจากได้เช็คที่ Facebook Page ของตัวเองเนาะ พบว่าเพจเนี่ยไปกดหัวเราะในข่าว ก็ตามที่มันแชร์กันเนาะ พบว่ามีการกดหัวเราะจริง แต่เพิ่งทราบว่ากดผิดนะคะ เมื่อมีการเอาข้อความดังกล่าวไปทำข่าวก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิด ด้วยความสัตย์จริง ผมตั้งใจจะกดแคร์หรือห่วงใยนะคะ เพื่อส่งกำลังใจไปให้ผู้ทำงานและผู้สูญเสีย ขอยืนยันด้วยความสัตย์จริงนะคะ ไม่มีเจตนาจะขำต่อสถานการณ์เช่นนี้ กราบขออภัยจากใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เป็นอย่างที่พูดแล้วกัน เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามนะ ถ้าไปกดขำในสถานการณ์แบบเนี้ย ดิฉันว่าวิปลาสแล้วล่ะ เออ เอาตรงๆเนาะ แล้วยิ่งถ้าเป็นผู้แทนปวงชนด้วย เป็นสสด้วยนี่อย่างนี้หนักเลยค่ะ ไม่ ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ให้กับคนไทยได้แน่ๆนะคะ ถ้าคุณไปกดขำในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ ย้ำอีกทีนะ คนที่กดขำในสถานการณ์แบบนี้ได้มีแต่คนวิปลาสเท่านั้นนะคะ ที่จะทำได้อะ